นกสินใจโพสต์รูปโตโน่พร้อมถาม 50 ล้านแน่นะวิ หลังก่อนหน้านี้นักแสดงรุ่นใหญ่นกสินใจเปล่งพานิชโพสต์อินสตาแกรมส่งกำลังใจให้กับโตโน่ ภาคิน คำวิไลศักดิ์ ขอให้พระคุ้มครองและพร้อมที่จะสนับสนุนคนทำดี ล่าสุดในวันนี้พระเอกหนุ่มโตโน่ ภาคินก็ได้ว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงในระยะทางไปกลับ 15 กิโลเมตร เพื่อเปิดรับบริจาคระดมทุนเพื่อซื้ออุปกรณ์การแพทย์ให้กับโรงพยาบาลนครพนม และโรงพยาบาลแขวงคำม่วน ซึ่งยอดบริจาคก็ได้ทะลุ 50 ล้านไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งนกสินใจก็ได้โพสต์รูปและข้อความให้กำลังใจว่า 50 ล้านแน่นะวิ #1 คนไหว้หลายคนให้ ส่งใจให้โตโน่และทีมงานทุกคนนะคะ งานนี้ก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกับโตโน่อย่างมากมาย เช่น สุดมาก ฝ่าดงดราม่า ชนะด้วยใจและเจตนาดี แค่นี้ทำอะไรชายคนนี้ไม่ได้ ผมโอนไม่หยุดเลยครับ สู้ๆครับ หนูว่าเกิน 50 ล้านแน่ค่ะ หนูเชื่อเหลือเกินว่าคนไทยที่จิตใจเป็นกุศลยังมีอีกมากมายค่ะพี่นก วิคิดว่าน่าจะทะลุ 60 นะคะ เป็นต้น